ครับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเฟมคิง ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมเหมือนเดิมครับ ชื่อว่าเกม Eye นะ นี่ผมซื้อด่านชาลีมาละ ซื้อมาแล้วนะครับ ซึ่งคลิป ที่ผมลงไปเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะอาจจะเป็นเพราะเสียงเพลงหน้าเกมนะมันอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ก็ได้ครับ แต่ ถ้าลิขสิทธิ์เป็นเสียงผีนี่ผมไม่เอานะไม่เล่นเลยนะมันติดลิขสิทธิ์อะผีมานี่ติดลิขสิทธิ์เลยนะ ส่วนผมจะตอบ คำถามนะครับสำหรับคนที่มาเม้น บอกผมว่า ผมงงในช่องคุณนะว่าทำไมช่องคุณ ผู้ติดตาม200กว่าทำไมยอดวิวมันน้อย ประมาณหลักสิบผมบอกเลยนะครับว่า คลิป ที่ผมลงไปมันติดลิขสิทธิ์เลยอย่างแรกนะ สอง มันเป็นไปได้น้อยครับที่แบบหนึ่งคลิปของเราเนี่ยมันจะมียอดดูมากกว่าผู้ติดตามของเรานะครับ ส่วน ถ้าเราลงเป็นคลิป short เนี่ยคือคนดูมันจะเยอะนะ ลงเป็นคลิป short อะ คนดูจะเยอะกว่าผู้ติดตามเรานะครับ บอกว่าแค่นี้เลย ยูทูบเบอร์มืออาชีพเนี่ยเขาจะรู้กันนะครับ มาเรากลับมาที่เกมนะครับ ไอชาลีนี่ผมแบบ ไม่อยากเล่นในด่านโรงพยาบาลอะผมจะเล่นในด่าน ที่ผมเคยเล่นนะโรงพยาบาลผมแบบมันผมลองไปสำรวจแล้วมันโคตรน่ากลัวเลยแล้วถุงน้อยนะถุงโคตรน้อยอะ น้อยจริง มาเรามาเล่นโหมดปานกลางนะครับ ไปเดี๋ยวกูเข้าไปเลยนะครับ โอเค น้องเอิร์ธสกุลฟิล์มบอกผมว่า <laughs> ตอนเมื่อก่อนติดเกมนี้มากนะครับแบบติดจนบ้าไปเลยใช่ไหมบอกว่าติดจนเบียวเบียวนี่คือแบบเราติดเกมแล้วเราแบบเบียวเป็นผีกระสือนี่ใช่เลย <laughs> โอเคอุ้ยฝนเริ่มตกแล้วทุกคน เสียงฝนเข้าไหม ลืมเปิดเสียงครับทุกคนโอ้โห มาแล้วโอเคเสียง อู้หู เสียงอะไรต้อมเมื่อกี้ ชาลีนวาร์ปนะเมื่อกี้นะ โอ้ชาลี ไม่ใช่ว่าแกวาร์ปมาทางรูปภาพนะ ชาลีอยู่ไหนอ่ะ ขอดูหน้าชาลีได้ไหม เราไม่ได้เจอกันนานเลย monster ที่ผมชอบเล่นด้วยที่สุดก็น่าจะเป็น หมานะครับ กูดบอย หมา อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในที่ที่เจ้าคงอยู่เด็กน้อยครับ ผมจะอยู่ในที่ที่ผมควรอยู่แน่นอน ผมจะไม่ไปยุ่งกับคุณเด็ดขาดแล้วคุณอย่าว้ามาหาผม ขอร้องแหละ รูปมีกี่ที่ไม่ใช่รูปมีในห้องนะไม่เอานะ ข้างล่างเหมือนจะไม่มีรูปใช่ไหม ข้างล่างไม่มีรูปนะครับผมว่า เท่าที่จำได้นะ ชาลีนี่คือผีตัวที่ผมไม่อยากเล่นด้วยสุดครับ มีรูปนี้แย่นะข้างล่างอ่ะ เข็มไม่มีไม่น่ามีไม่น่ามี ไม่มีก็บ้าแล้วไม่มีก็บ้าแล้ว ทำไงดีวะ ชาลีมานี่แย่นะ โอเค เราไม่ได้ไปข้างบนแล้วเราไม่มีกุญแจไข โห ชาลี อุ้ยอุ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ข้ายังใช้ประโยชน์ของเจ้าเลยครับพี่ เฮ้ยเอ้ย ว่าใช่แล้วว่าใช่แล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้นี่พูดอะไรวะขอดูหน่อย <laughs> อยู่ในที่ที่เจ้าควรอยู่เด็กน้อย ฉันหวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงนั่นอีก ฉันขังเจ้าไว้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองนะ ประโยชน์อะไรเล่า ใช่ โอเค ประโยชน์ ดูเจ้าหน้าชาลีครับ อุ้ยชาลี ชาลี ชาลี โอ้นี่ครับหน้าตาของชาลีเราไปกันก่อนดีกว่า เราไม่อยากโอ้ติด จังหวะนี้ครับ speedrun ครับ แมวนะชาลีวับถ้าชาลีแบบมี skill warp ตัดหน้าเรานี่โคตรโคตรโกงอ่ะทุกคนชาลีอ่ะ ป๊าบ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันฝึกหัดโอเคจะไม่ warp ยังไม่ warp มาแล้ว มาแล้วชาลีมาแล้ว ชาลี ชาลี อย่าทำอะไรโง่ๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ชาลีน่ากลัวจังเลย เสียงแบบเสียงวู ถ้ามีเสียงไกลเข้าผมขอโทษเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าตอนที่ชาลี warp เนี่ยมันจะมีเสียงมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเสียงมาก่อนนี่ถือว่าดีมากนะ เออแบบไม่ใช่แบบเล่นแล้วแบบมัน มาก่อนแล้วเสียงทีหลังเนี่ยเราไปจะเอี่ยมพอดีเงี้ยเออเราไม่รู้มันมา ใช่ รหัสเลข18มันมาละ โอเคชาลีทางนี้ครับ วิ่ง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 มาประตูวิ่งมาประตูวิ่งวิ่งขอดูหน้าชาลีในหมดนี่ถือว่าช้านะครับคงไม่ warp ผมอยากถ้าเราเล่นแบบโหมดเนี้ยเรา อยู่กับผีเราจะไม่ค่อยกลัวผีนะทุกคนผมว่า เออเวลาอยู่กับผีแบบวิ่งช้าๆเงี้ยเราจะไม่ค่อยกลัวเขาเท่าไหร่ มาเก็บของก่อนไปของเต็มครับ อู้ชาลี ผีเข้าประตูไม่ได้ถ้าเข้าได้เนี่ยโคตรโกงอ่ะผีอะ ชาลีไม่ว่าใช่ปะ กำลังมา ออกสิครับออกสิโอเคเรียบร้อยครับ ขอไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเราจะมาเล่น Good Boy กันต่อครับหรือว่าหมาปีศาจครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายทุกคน